ปฏิบัติงานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานในระบบการแพทย์ฉุกเฉินด้วยของจังหวัดนราธิวาสด้วยนะครับ ก็รวมทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด นายนะครับยกระดับการบริการการแพทย์ฉุกเฉินขั้นสูงนะครับ
ให้เดินทางเส้นทางปกติขณะนี้ได้เคลียร์เส้นทางเรียบร้อยแล้วครับเข้าเส้นทางปกติได้เลยครับ
โรงพยาบาลกัลยา จากสุสานกลางวอสองเปลี่ยน
แล้วผู้บาดเจ็บมีประมาณกี่ราย
ศูนย์บัญชาการหน่วยบัญชาการขึ้นในตำบลใดตำบลหนึ่งบริเวณที่ปลอดภัยครับ จะเห็นได้ว่ามีตำรวจนำทางคนควบคุมอารักขาการเรื่อง safety เข้าไปด้วยนะครับ
ทางปิดแต่สามทางซึ่งเรามีทางเดียว
เอาครับแยก
ประมาณเดี๋ยวขอรถ advance วสีร่วมเลยเปลี่ยน ขอกำลังเสริมหน่วย advance ทำการ tourniquet เรียบร้อย คนไข้รู้สึกก็ดีช่วงนี้กำลังจะเคลื่อนย้ายออกไป
ครับก็เป็นการวนลูปนะครับเมื่อทีมมาใหม่ก็ต้องเข้ารายงานตัวกับส่วนบัญชาการเหมือนเดิมขึ้นมาแล้วก็จะเอาขึ้นรถเพื่อ
ทำ tourniquet เรียบร้อยนะครับ คนไข้รู้สึกตัวดีนะครับ ตอนนี้ เอ็ม พี
อุปกรณ์การเคลื่อนย้ายหนึ่งเคสค่ะขอเอทีโมไลนะคะ ตอนสองกำลังเคลื่อนย้ายคนไข้ออกข้างนอกในห้องเขา ตอนนี้กำลังเคลื่อนย้ายค่ะ ย้ายคนไข้หนึ่งเคสค่ะ
ใช่ครับครับผม
เคสที่สอง
ครับเมื่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนหรือว่า ผู้ก่อการความรุนแรงเริ่มเข้าพื้นที่ก็จะสั่งให้พวกเรา
สาย เอ็ม ดี ครับ
อย่างเดียวค่ะตอนนี้ค่ะ
ไม่จำเป็นครับเอาบอร์ด แยกกับบอร์ดได้เลยครับ
ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันก็คือต้องการให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยมีทักษะความรู้ในการที่จะประเมินสถานการณ์
อ่ะก็ผมก็ต้องขอบคุณท่านรองวิสิต ก็เลยบอกว่าถ้าเจอสถานการณ์นี้ ผมอยากให้ทั้งหมอทั้งพยาบาลมาฝึกอาวุธบ้างเอาไหม